ดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ เบิ่งวิธีการปลูกนะครับ อันนี้คือวิธีการปลูกของแม่นะครับผม แล้วพ่อพี่น้องหลายคนนะครับ ถามผมว่าระยะห่างนะครับ เฮาควรจะปลูกเท่าใดนะครับ เดี๋ยวผมสิถามแม่นะครับว่าระยะห่างเฮาควรจะปลูกเท่าใดถึงจะเหมาะสมนะครับ แม่ครับ อันนี้คือระยะห่างแม่ใส่เท่าไหร่นี่ครับ
แม่ใส่ 80 คูณเมตรจ้า
80 คูณเมตร คันสมมุติว่าผมบ่อยากได้ 80 คูณเมตร เฮาสามารถปลูกระยะอื่นได้บ่
ได้จ้า
อ๋อ ได้เนาะ
ปลูกเมตรคูณเมตรก็ได้ กอก็สิได้ใหญ่
แม่บอกว่าปลูกเมตรคูณเมตรก็ได้ ผมปลูกจัก 30 คูณ 20 จั่งซี้ได้บ่แม่
ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันลำน้อยค่ะ
ได้ แต่ว่ามันลำน้อยนะครับผม เป็นหยังเฮาคือแบบเว้นระยะห่าง 80 คูณเมตรจั่งซี้ครับ
เออ มันแตกกอดี แล้วก็ลำมันก็สมบูรณ์ใหญ่พร้อม กอใหญ่นำค่ะ
อ๋อ แม่บอกว่านะครับ เป็นหยังคือปลูก 80 คูณเมตร ก็เพราะว่ามันก็เพื่อการแตกกอนะครับ มันก็จะได้ลำใหญ่นะครับ แล้วก็กอมันก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ คันถือว่าเฮาเอาถี่ๆ กันนะครับ มันก็สิลำก็สิน้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วมันก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ มันก็สิแย่งสารอาหารกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าคันเฮาปลูก 80 คูณเมตร หรือ 80 คูณ 80 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ มันก็จะเพื่อการแตกกอนำนะครับ เพราะว่าหญ้าพวกนรกจักรพรรดิ พวกท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันก็จะมีการแตกกอค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับ เบิ่งแล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกของแม่พร้อมนะครับ นี่ครับ เบิ่ง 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 แล้วปลูกนะครับ แล้วก็สิก้นหลุมนะครับ แล้วก็จะเสียบลงไปเลยนะครับ หลุมละหนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็จะบ่มก่อนนะครับ บ่มให้มันแตกยอดแตกรากขึ้นจักหน่อยนะครับ พี่น้องค่อยเอามาลงนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าแม่ลาวปลูกเป็นจั่งใดแน่นะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง อันนี้คือเฮาปลูกช่วงหน้ามรสุมนะครับผม ก็คือพายุเข้ามื้อสองมื้อแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นโอกาสที่เหมาะมากๆ เลยนะครับ ที่เฮาสิปลูกหญ้า ณ ตอนนี้นะครับ คันว่าเฮาปลูกหลังตอนนี้นะครับ บางครั้งน้ำมันมาหลายพี่น้อง มันปลูกยาก เพราะว่าการย่างการปลูกมันก็สิลำบากนะครับ คันว่าเฮาปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ มันก็สิอัตราการติด อัตราการรอดมันก็สิน้อยนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตนะครับ มันก็สิอาศัยนะครับ น้ำในดินนะครับ ความชื้นในดินนะครับ เป็นสำคัญนะครับ คันพี่น้องปลูกยามแล้งนะครับ แน่นอนครับ ผลผลิตที่ได้มันสิบ่เป็น 80 90% 100% นะครับ มันก็สิอัตราการรอดมันก็สิอยู่ที่ 40% 50% 60% นะครับ มันก็สิยังน้อยอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ ให้ปลูกช่วงนี้นะครับผม อันนี้คือผมใส่ท่อนพันธุ์นะครับ หลุมละหนึ่งท่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ผมใส่ท่อนพันธุ์หลุมละสองท่อน สามท่อนนะครับ เพราะว่าอันท่อนพันธุ์ของเฮามันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เฮาก็จะแซมๆ เข้าไปนะครับ แล้วก็เพื่ออัตราการตายพร้อมนะครับผม นี่ครับ เบิ่งวิธีการปลูกนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ อันนี้คือผมปลูก 45 องศานะครับ จริงๆเฮาสิปลูก 90 องศาก็ได้ หรือ 45 ก็ได้ ขึ้นอยู่กับพ่อพี่น้องนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาสิลองปลูก 45 เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ แล้วเดี๋ยวในแปลงนี้นะครับ ผมก็จะพยายามอัพคลิปนะครับ อัปเดตให้กับพ่อพี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด คันปลูกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ เขียวๆงามๆแบบนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่ง ผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่า แปลงที่เฮาอยู่นี่เป็นแปลงนานะครับผม เฮาจะเฮ็ดนา ปกตินะครับเฮ็ดนานะครับ แต่ว่าเฮานะครับ ปรับเปลี่ยนมาปลูกหญ้านะครับ นี่ครับแปลงข้างๆนะครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดนานะครับ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดนานะครับ เฮาปลูกหญ้านะครับ แต่ว่าเฮาปลูกในไฮ่นามันก็ยังได้ผลผลิตนะครับ แต่ว่ามันก็สิปลูกยากจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอิหยังวะครับ ติครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันบ่ค่อยมักน้ำขังปานใดนะครับ คันน้ำขังมันก็บ่ค่อยอยากจะเจริญเติบโตดีปานใดนะครับ มันก็จะมีการหยุดชะงักนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ